สวัสดีครับ ผมสมหมายอีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์ วันนี้เรามาให้ดูรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถ แต่งล้อเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้า เป็นตัวสูงมาตรฐานเป็น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด S เกรด S รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา มีสองสีให้เลือกมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงิน สีขาวเป็นสีธรรมดาแต่เป็นสีเงินเป็นสีเมทัลลิก ราคาจะเพิ่มสูงกว่า เจ็ดพัน เรามาดูด้านหน้านิดนึงนะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟแบบไฮโดรเจน เป็นไฟธรรมดา มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่าง มีช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ กระจังหน้าโฉม สองพันที่สอง จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเขี้ยว ขึ้นมา มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุสีเงิน เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว overhead camshaft common rail Direct Injection มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ การเผาไหม้หมดจด ประหยัดน้ำมัน เป็นเครื่องยนต์ Isuzu Blue Power Generation ที่สอง เป็นรุ่น อาร์ แซด สี่ อี ที ซี โป่งล้อกลมกลืนกับตัวรถ เปลี่ยนลายล้อแม็กใหม่ เดิมจะเป็นล้อเหล็กขนาด สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กก้านใบพัด ก้านใบพัดเข้ากับตัวสี่ประตูรุ่นนี้มากๆเลยนะครับ ผมว่าชอบชอบเลยสวยมากๆนะครับ ก้านสีดำแล้วก็ขอบของก้านก็จะเป็นสีแดง แล้วก็ข้อเบรกสีแดง ดุมล้อสีแดงน็อตล้อสีแดง ตัดกับรถเวลาวิ่งสวยมากเลยนะครับ ขนาดยาง สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ด้านหน้านะครับ ถ้าด้านหลังเป็น สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด ด้านหลัง ด้านหลังนู้นนะครับ จะแมทกับด้านหน้าพอดีนะครับ เป็นรถแต่ง ช่วงล่างอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ช่วยในเรื่องการทรงตัว ไฟเลี้ยวขึ้นที่ที่ตัวรถด้านข้าง กระจกมองข้างขนาดใหญ่ออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก ปรับไฟฟ้าแต่พับด้วยมือนะครับ พับด้วยมือแบบนี้เกรด S มือจับประตูเป็นสีดำ นะครับ แล้วก็ใส่ ฟิล์มใส่กันสาดให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ถังน้ำมัน เจ็ดสิบหก ลิตร ด้านหลังก็จะเป็นเบรกก็จะเป็นดัมเบรกนะครับ ด้านหลังจะไม่มีข้อเบรกนะครับ เพราะว่าด้านหลังจะเป็นดัมเบรกจะไม่มีดิสเบรก ข้อเบรกจะไม่มีนะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดุมล้อก็เป็นสีแดงน็อตล้อสีแดงนะครับ ขนาดยางด้านหลังก็ สองเจ็ดห้าทับเจ็ดทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด คัสซีขนาดใหญ่นะครับ แหนบอยู่ใต้เพลา คันนี้จะโหลดอยู่ที่หน้าหน้าสองหลังสามนะครับ จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถังน้ำมัน เจ็ดสิบหก ลิตร รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ใส่กระบะไลเนอร์ให้เรียบร้อย ไฟท้ายเป็นแบบธรรมดา เป็นแบบมาตรฐาน มือจับขนาดใหญ่เป็นสีดำ ด้านท้ายเป็นแบบนี้นะครับ เกรด S จะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับ โป่งล้อด้านหลังกลมกลืนกับตัวรถ ไฟเบรกดวงที่สามขนาดใหญ่เป็นแบบนี้ รุ่นนี้จะไม่มีไล่ฟาดด้านหลังนะครับ เกรด S อ่าเดี๋ยวมาดูด้านใน ตอนหน้ากันนะครับ เปิดประตูนิดนึง อ่า แผงประตูด้านคนขับก็จะเป็นผ้ากุนุ่มนะครับ เป็นแบบนี้ มือจับเปิดประตูเป็นสีดำ ที่ปรับกระจก ไฟฟ้าด้านข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบนี้เลย ใช้บิดเอาละครับ บิดเสร็จแล้วก็โยกเอา อันนี้มีเตือนสัญญาณ ลืมกุญแจด้วยนะครับ เวลาดึงกุญแจออกก็จะไม่มีเสียง หัวเกียร์ เป็นแบบนี้นะครับ เวลาใส่เกียร์เป็นแบบ reverse ring ใช้แหวนเกี่ยวแหวนขึ้นมา แล้วก็ดันแบงซ้ายนะครับ ดันแบงหน้าเป็นเกียร์ถอยหลัง จะไม่สับสนเวลาใส่เกียร์ แอร์เป็นแบบบิดเอาแบบธรรมดา เครื่องเล่นแบบ ซี ดี สองดิน ด้านหน้าจะเป็นวัสดุ จะไม่เป็นกุนุ่มนะครับ ไม่เหมือนเกรด แอล ดี เอ ตัวนี้จะเป็นเกรด S ถัดมาก็จะเป็นเกรด แอล ดี เอ เกรด แอล ดี เอ ก็พวงมาลัยก็จะมีปรับฟังก์ชัน ที่ด้านเครื่องเสียงด้านเดียวนะครับ แต่ว่าเกรด S จะไม่มีไม่มีตัวปรับฟังก์ชันที่พวงมาลัย หน้าจอเป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี เป็นแบบมาตรฐาน เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีวัดรอบเครื่องยนต์แล้วก็วัดความเร็ว พวงมาลัยปรับได้ถึงสี่ทิศทาง ตามสรีระของผู้ขับขี่ เบาะนั่งเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับ แบบขึ้นรูปนั่งสบาย เวลานั่งอกกระชับเหมือนชุดอเมริกันฟุตบอลนะครับ ข้างในกว้าง ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่เหลือประมาณสองกำปั้นได้เลยนะครับ นั่งแล้ว กว้างนะครับ มีที่ใส่แก้วน้ำด้านข้าง ครับ ตัวนี้มีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย คนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ สามารถที่จะนั่งรถคันนี้แล้วกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าสองใบ มีระบบเบรก เอ บี เอส เวลาเบรกกระทันหันล้อจะจับปล่อยจับปล่อยนะครับทำให้รถไม่เสียการทรงตัว มีระบบ อี เอส เอส เวลาเบรกกระทันหัน ไฟฉุกเฉินจะติดให้ทันทีเลยโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ซ้ำซ้อนนะครับ ตัวนี้ หลังคาจะเป็นแบบนี้เลย เป็นสีนี้แล้วก็มีไฟในเก๋งด้วย ภายในเก๋งส่องสว่างนะครับ ทั่วถึงทั้ง คันเลยข้างในนะครับ อันนี้ตอนหน้า กว้างนั่งสบายแบบนี้นะครับเกรด S เรามาให้ดูกันรถมีทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับ ให้ดูวันละรุ่น ผมก็ทำ YouTube ไปเรื่อยๆ ให้ดูทุกวันนะครับ วันละรุ่นวันละรุ่น รถอีซูซุมีประมาณ ห้าสิบ กว่ารุ่น เราก็ทยอย ส่งให้ลูกค้าดูเรื่อยๆ เปรียบเทียบแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกรด S ตัวเริ่มต้น ตัวประหยัดเลย แต่แต่งสวยนะครับ แต่งล้อ แต่งล้อแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูระยะไกลนิดนึงจะได้เห็นภาพของรถว่าเวลาเปลี่ยนล้อแล้วสวยประมาณนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนก้านใบพัด เดิมจะเป็นล้อเหล็ก ขนาด สิบห้า นิ้ว เรามาใส่แม็กขอบ สิบแปด ก็สวยเป็นแบบนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้ก็ทักเข้ามา หรือว่าดูใน YouTube ชอบก็สอบถามเข้ามาใน YouTube ได้นะครับ เอาเรามาดูตอนสอง ตอนสองกว้างนั่งสบาย มือจับเป็นสีดำ ครับ แบบแบบนี้เลยนะครับ ตอนสอง เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ สามารถพับแยกได้ สี่สิบ หกสิบ ปรับพับได้หลายแบบ พับ ผนังด้านพนักพิง สามารถพับด้านหน้าได้ แล้วก็ที่นั่งนี่พับขึ้นบนได้ ทำให้ใส่ของได้กว้าง เราไม่มีไม่มีใครนั่งไปด้วยเราใส่ของได้เยอะเลย อันนี้หุ้มพลาสติกอยู่นะครับ รถใหม่ลูกค้า เราก็ก่อนปล่อยเราก็ขอลูกค้าให้ทำดูคลิปให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับ ด้านเพดานก็จะมีที่พักมือด้วยนะครับ อยู่บนหลังเราหลังหลังคาด้านบน กว้างๆแบบนี้นั่งสบาย แต่รุ่นเกรด S ไม่มีแอร์ตอนสองนะครับ มีแอร์ตอนสองมีตั้งแต่รุ่นเกรด Z ไปตัวตัวสูงมาตรฐาน เกรด L ก็ ดี เอ ก็ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ อ่า เบาะพนักด้านฝาประตูเปิดด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้กว้างๆแบบนี้เลย คันนี้เป็นสีขาว รุ่นนี้จะมีสองสี มีสีขาวธรรมดากับสีบรอนซ์เงินนะครับ มีสองสีให้เลือก ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ วันนี้เราให้ดูรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด S ตัวสูงมาตรฐานให้ลูกค้าดู อยากได้รถสวยๆแบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ เรายินดีให้ข้อมูล เป็น YouTube ใหม่ ยังไงก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เรามีรถให้ดูทุกวัน เพราะว่าที่นี่เป็นที่ รถลงเป็นสต็อก ใหญ่เลย แล้วก็เราจะมี ส่งไปตามสาขาต่างๆ แต่ที่นี่เป็นที่เก็บสต็อกเราก็โชคดีได้เห็นรถเรื่อยๆ เป็นทุกวันเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็ให้ดูรุ่นนี้ ราคาค่าตัวรถรุ่นนี้ Cab โฟร์ หนึ่งเก้า Ddi เกรด S สีขาว ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน ถ้าเป็นสีเมทัลลิก สีเทาอ่าสีบรอนซ์เงินเพิ่ม เจ็ดพัน มีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เพิ่ม สี่หมื่น ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน นะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกเพิ่ม เจ็ดพัน เหมือนกัน สำหรับวันนี้ข้อมูลไม่ครบถ้วนประการใดขออภัยด้วยนะครับ ยินดีให้ข้อมูลดีๆทุกท่าน สอบถามมาได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ